สวัสดีค่ะ Hi everybody, how are you today? Today is a cold day in UK and I am foraging with my friends. Hello.
Hello สวัสดีค่ะ
<laughs> So we are looking for this time the oyster mushroom is coming out. Will we have a luck or not today? So we just wait and see. And we are looking for the wood ear mushroom. So it's a season, guys. ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศเย็นมาก ฝนก็ตกนิดๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ คนชอบป่านะคะ ก็วันนี้มากับน้องเขานะคะ น้องติ๋ม <laughs> น้องติ๋มก็มีช่องนะคะ แซบนัวครัวยายติ๋มค่ะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ เราสองคนชอบเหมือนกันก็รักกันมาจับมือกันนะคะ วันนี้จะพาไปหาเห็ดหูหนูเนาะ แล้วก็จะมาหาเห็ด oyster mushroom หรือเห็ดนางรมนั่นเองนะคะ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือ
เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวก็ไปลุ้นด้วยกันค่ะ ไปกันเลย มาลัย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 ขึ้น สวยมาก ๆ เลยค่ะเนี่ย ถึงไหมคะ
ถึงค่ะ
เก็บไป
เก็บเลย
กำลังงามเลยจ้า ตรงนี้นะ
งามงามอ้อมต้นไม้เลยพี่น้องเลยต้นนี้ งาม แต่ว่า
สูง
สูงใส่กระตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ ตรงนู้นน่ะสวยอะ
สวย
เก็บไม่ถึงอะ
เป็นทางไหนอู้มุมนี้ก็สวยนี่
เออเนี่ยเนี่ย
เก็บเลย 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 งามงาม
มันอ้อมต้นไม้เลยนะพี่น้อง เนาะตรงนี้สวย
จ้า
อือหือ เอาถึงไหมแค่ตรงเนี้ยถึงไหม
เอาให้ได้ เอาให้ถึงนะ
อึ๊บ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 โอ้เย่
อีกดอก
ไม่ได้
อีกดอกหนึ่ง
ไหน
ได้ปะ
ตรงไหน
ดอกใหญ่นั่นน่ะนะ
นู่นน่ะ
ข้างบนน่ะจ้ะ
ไม่ถึง
บ่
ต่อยเอาบ่
เอาไม่ต่อยเอาพี่เสียดายมัน
อุ๊ยไม้มันน้อย
ไม้มันน้อย สองดอกพุ่นนะไม้ต่อยเอาเลยนานได้แล้ว อีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันนะพี่ ต้องมาทางพี่มันทีต่อยได้
อะไรละดอกนั้นใส่ดอกเมื่อกี้เลย
เด้เด้
ใส่โอเคใส่อีก
นั่นแหละต่อยเอาเลย
โอ้ย เอาละเท่านี้ละ ได้แค่นี้ละ
ได้แค่นั้นละ
อันนี้มันอยู่กับไม้ตายเด้อจ้ะเด้อ นี่ พอได้อยู่จ้า อันนี้กำลังงามๆเลยจ้ะนี่ สวยๆ อันนี้ก็คืออาหารที่ว่าของป่านะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ไม่ต้องซื้อเขาอีกสองดอก อยากเจอที่ว่าเต็มขอนเยอะๆนะคะ แล้วก็เก็บสะสมไปเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้องจ๋า เห็ดพวกนี้นะคะ เขาเกิดเองนะคะ เราไม่ได้มาปลูกเอาเนาะ แล้วเขาก็จะกลับมาเกิดเป็นที่เดียวกันทุกปีจ้า แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือเราไม่ต้องซื้อเขาเนาะ สุดยอดเลยค่ะ ไปกันต่อจ้า จ้า จังสันละอาร์ตพี่น้องจ้า หูสร้าง <laughs> โอ้หมาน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 คือเก่าจ้ะมันนี่หมานหมาน สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า อาหารป่า อาหารฟรี เห็ดช่วงนี้ก็จะเกิดหน้านี่จะช่วงเดือนหน้าหนาวเดือนใดพฤศจิกา At this time of the year, these wood ears, they're just coming up, guys. Okay. This is my <laughs> friend. She having a good time. <laughs> ป๊าดพี่น้องจ๋า เบิ่งดู สูงติน้อง สูงคักบ่ หมานหมานจ้าหมาน It's quite a lot, guys. We're going to preserve this, by the way, to keep that to eat right through the year. สิเก็บเอาไว้ เก็บหลายๆ แล้วเฮาเอาไปเก็บใส่ตู้แข็งไว้เนาะพี่น้องจ๋า ไปกันต่อจ้า Beautiful. งามๆ จ้า นี่จ้ะ เกือบจะบ่ได้แล้วจ้ะเนี่ย We're almost, almost done. It's just we here just in time. เก็บมันเลยบ่ <laughs> เนาะ ใช่ไหม อันนี้มันเริ่มเฒ่าแล้วนะ เกือบจะบ่ได้ โอ้ย พี่น้องจ๋า บ่ได้ดอกนั่นน่ะ เห็นบ่ พี่น้องจ๋า ขนาดเก็บมาได้เยอะแล้วก็ยังสะออนอยู่ Hey guys, look at that. เออ So big. ใช่ So beautiful.
เก็บได้เยอะแล้วก็ยัง <laughs> ตื่นเต้นอยู่จ้า Yeah, excited. We got lot already. We still excited. <laughs> Handful now. ค่ะถึงบ้านแล้วก็ล้างทำความสะอาดเห็ดหูหนูของเรานะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำสักนิดนะคะ ก่อนที่เราจะไปแพ็คกันเนาะ ไปหาหนาวมาเป็นหวัดเลยค่ะ นี่ค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำนิดนึง ค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เห็ดก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เอาให้เขาสะเด็ดน้ำไว้ก่อนเนาะ แล้วก็สักครู่หนึ่งพี่กันก็จะเอาไปแพ็คในถุงนะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เพราะว่าที่นี่ที่อังกฤษนะตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปตากแห้งที่ไหนได้นะคะ ก็ทำแบบนี้แล้วเนาะแช่แข็งก็เวลาออกมาก็ใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้พี่กันก็มีนิดนึงค่ะ จะมาให้ดูเมนูว่าเราทำอะไรกินได้มั่งอะไรนะคะ เพราะว่าพี่กันก็ผัดขิงไก่ใส่หูหนูไปแล้วเนาะวันนี้ก็จะทำผัดกุ้งนิดนึง เอาไว้ทานตอนเที่ยงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ Hi guys, I already washed the mushroom and ready to let the water gone away, and then I'm going to pack them and put in the freezer and the rest, and I'm going to make a little menu for my lunch. So if you're ready, let's get started.
น่าทานจังเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือเมนูที่พี่การเก็บมาจากป่า แล้วก็มาจัดทำกับข้าวนะคะ เก็บจริงทานจริงค่ะ Yeah, I pack for real and then I eat for real, guys. มาชิมกันค่ะ Let's taste. Very crunchy. กรอบกรุบกรุบอะค่ะ อร่อยมากๆ ของป่านี่เป็นของที่ดีมากๆนะคะ หนึ่งเลยก็คือฟรีนะคะ สองนะคะ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรนะ การเชื่อนะ อย่างนี้นะ It's a forage that I've been forage pack up the mushroom. I think it's first of all, it's free. Second of all, I think it's kind of medicine because they're kind of a fungi. Many fungi they use it for the medicine, so I do believe that. So here you go, guys. Nice fresh prawn. อร่อยค่ะ กรอบ Okay, that little taste, guys.
และนี่ก็คือเห็ดที่พี่กันเก็บมานะคะ แล้วก็ใกล้จะสะเด็ดน้ำแล้วล่ะ พี่กันก็จะแพ็คใส่ถุงแล้วก็เอาไปแช่แข็งนะคะ This is mushroom that I pack today, and I going to put that in the bag and then I'm going to put in the freezer to preserve it. So because I'm not going to waste anything, it's only pop up once a year, guys. So ขอโทษค่ะ So if you like my content, please subscribe, like and share. And don't forget to press bell so you won't miss my next clips. Thank you for watching. Till next time. Look after yourself. ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มารับชม ถ้าชอบคลิปของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็เจอกันครั้งต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเนาะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะ Bye guys.